สวัสดีครับวันนี้มาชมต้นไม้นะครับที่ สายบุรีนะครับเป็นร้านต้นบอนสีนะครับ ก็มีต้นไม้มากมายนะครับให้เลือกชมเลือกซื้อนะครับ เรามาดู โซนนี้กันก่อนนะครับเป็น อะโลคาเซียนะครับ คาเซีย ซีเบญจรงค์นะครับ ไก่สุดสงวนครับ ขณะนี้ราคา 950 นะครับ อันนี้คือ กระดาษด่างนะครับ เสือพรานครับเสือพราน 950 นะครับ ขายนานหรือยังครับแม่
เยอะ
อยู่ลำหมดหรอ
อ๋อได้แล้วประมาณ2 เดือน
2 เดือนเลย
แต่ปีก่อนหน้านี้ก็คือขายออนไลน์
รับ ต้นไม้คือ ทำเองหรือว่ารับมา
ก็รับมาส่วนหนึ่งทำเองส่วนหนึ่ง
ครับ อ๋อ เป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็โอเค
อ๋อ
ก็ตลาด ขายหน้าร้านแล้วก็ขายไลฟ์สด
ขา ยไลฟ์ด้วยครับ
ไลฟ์สดด้วย
<laughs>
เยอะ
เวเดอร์ปนแนะนำเด็กกระดับไป
แนะนำ
มีอะไรจะแนะนำเกี่ยวกับต้นไม้อะไรแปลกๆอะไรไม่รู้ว่า
อ๋อ
ที่เบชอบที่สุดคือต้นอะไร
อ๋อคือแนะนำ เป็นอันนี้เป็น เขาจะตั้งชื่อนะโม อันนี้เป็น ตอนแรก
ครับ
ยังมาต่อพระนคร
อ่า ครับ
แต่พี่พอดูไปผู้เชี่ยวชาญมาดูยังไม่ใช่พระนคร
ครับ อ๋อแล้วเป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็น เป็นเนี่ย
อ๋อคุณช้าง
ขุนช้างร่มหุบ เพราะ
นี่ได้มายังไงครับ
ได้ไปรับซื้อมาไปซื้อต้นกอแล้วก็มาแยก
อ๋อครับ
แต่ว่าเราเก็บต้นหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ต้นเล็กๆก็ขายไปแล้ว
ขายเป็นพระนคร
ขายพระนคร
<laughs>
<laughs> แต่ว่า
แต่อันนี้จะแพงกว่าพระนครโอ้โห
แพงกว่าใช่เพราะหายากกว่า
ใครได้ไปนี้โชคดีมาก <laughs>
โชคดีใช่โชคดีมากเลย
ครับผมโอ้
อันนี้ ดูลักษณะเยอะเนี่ยเยอะเหมือนขุนช้าง
ใบจะสวยมาก ครับ ครับอ๋อ
ขุนช้างหัวโล้น
ครับ
พระนครจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืมใช่ครับ
มันต่างกัน
คือคนที่ขายต่อให้แวร์เนี่ยก็คิดว่าเป็นพระนครเหมือนกัน
ใช่
อ๋อ <laughs>
แต่ว่ารู้ทีหลัง
ครับอ๋อ
ผู้ คนที่รู้จักเขาไม่แนะนำว่าไม่ใช่พระนครเป็นขุนช้าง
อืม อืม ตัวท็อปสุดในร้านนี้คืออันไหนด้วยฮะ
ตัวท็อปคือตัวที่ขายว่าตัว
ที่หายากที่สุดหรือว่าแพงที่สุดฮะ
หายาก มันก็ไม่เชิงว่าแพงที่สุดนะแต่ว่า
ครับ
เอาเป็นว่าเป็นหายากนะ
ครับ
หายากพวกนี้อันนี้เป็นทรัพย์ทวีคูณ
ครับอ๋ออันนี้คืออะไรฮะ อืมครับ
เป็นทรัพย์ทวีคูณ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะหายาก
อืม
มันไม่ค่อยมีทั่วไป
ครับ
ส่วนใหญ่จะมีที่มีทั่วไปก็มีพวกพระนครนางไหมพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีต้นเบบี
อืม ต้นเบบี
อืม
อ๋อนี่ก็มีต้นเบบีนะครับใครสนใจก็มาได้นะฮะ
ใช่ มาแวะได้
ครับผมอยู่ที่สายบุรี
ใช่
บ้านบนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
นี่นะครับ ต้นเบบีก็มีนะครับ
แล้วก็มี ต้นนี้ แต่นี่เล็กอยู่ ไหน แต่มันก็เป็นต้นที่หายากเหมือนกันสุรพล
อันนี้คืออะไรฮะ โอสุรพล
เป็นบอนเก่าหายาก
ครับเป็นบอนไทยแท้
ไทยแท้
อ๋อ
ไทยแท้เลย
ครับ คือในร้านมีกี่ต้นครับเนี่ย
ตอนนี้มีอยู่3ต้นแล้ว
3 ต้นอืม
ก่อนหน้านี้คือมีเยอะแล้วก็ขายออกไปเยอะแล้วอันนี้เก็บ ไว้ต้นหนึ่ง
ต้นแม่ครับ
ต้นแม่
ใหญ่สุดนี่ประมาณไหนฮะต้นนี้
ใหญ่นะใหญ่ใหญ่
เหรอครับอันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายต้นที่ขายไปต้นเท่าไหร่ฮะ
ขายไปมีต้นเล็กขนาดนี้
อ๋อครับ นี่ก็ต้นเล็กมากมายนะครับ ให้ได้ชมนะครับอันนี้คือต้นเล็ก
ต้นเล็ก
นะครับอ๋อ
ตัวนี้ขาย800 กว่าบาท
ครับ
890
นี่นะครับใครสนใจนะฮะเป็นไม้หายากนะครับ สายบุรีก็คิดว่าร้านนี้ที่เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
ใหญ่ที่สุดแล้ว
ใหญ่ที่สุดแล้ว <laughs> เท่าที่สังเกตมาก็ตรงนี้ใหญ่ที่สุด
ใหญ่เรื่องบอนสีนะพูดถึง
ครับ ครับแล้วก็มีทุกอย่างมีหลากหลายให้เลือกนะครับ
ใช่
เดี๋ยวจะพาจะดูบางๆนะครับ เสือพานขายไงครับเสือพาน
ราคานี้ถ้าต้นใหญ่ก็990
อ๋อชุดนี้990หมดเลยครับอ๋อ
ใช่ใช่ต้นใหญ่เนี่ยชุดนี้
ครับ
แล้วก็มีชุดเล็กขนาดนี้ขนาดนี้ก็680 บาท150 150
อืม
แล้วก็มีฟอร์มที่เราแยกกอมาเมื่อวาน
อ๋อคือมี
อันนี้ก็คือ
อ๋อตรงนี้คือโรงอะไรเขาเรียกโรงอบ
ตู้อบ
ตู้อบนะครับ
ตู้อบ
เดี๋ยวมาดูตู้อบของแบร์นะครับโอ้โห
ตัวนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าหนุมานนินเอก
ครับ นี่ก็คือ ถือว่าเป็นคลังแสง นะครับ <laughs> นะครับ โอ้โห
เนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยใบ
อ๋อ
ลักษณะใบ
ในตู้อบนี้จะอุ่นๆนะฮะ
ใช่ใช่
อืม
มันคุมอุณหภูมิ
ครับ
แล้วก็ ในตู้อบเนี่ยมันช่วยให้
ครับ
ต้นแข็งแรง รากเดินดี
อ๋อครับ
นี่กรณีที่เราแยกมาเพิ่งแยกมาเนี่ยเรามา
ครับ
เก็บไว้ในตู้อบประมาณสัปดาห์หนึ่ง
ครับ
โดยประมาณก็ให้
อืมให้
มันฟื้นตัวเพราะว่าเวลาเราแยกเนี่ยมันจะเฉาๆหน่อย
อ๋อ ครับ
อืม
ด้านในมันจะเป็นสุญญากาศใช่ไหมฮะ
อืมใช่
แล้วต้องรดน้ำไหมฮะเนี่ย
ไม่ต้องเพราะว่าเราจะแช่น้ำอยู่แล้วในฐานเนี่ยแช่น้ำไว้
อ๋อครับ ก็เป็นเคล็ดลับนะครับในการ
อืม
เรียกว่าอะไรนะฮะ ให้ต้นบอนนั้นแข็งแรง
แข็งแรงใช่แข็งแรง
ครับผม อ๋อ
ฟื้นตัวเร็ว
ครับฟื้นตัวเร็ว ก็เหมือนกับคนที่เข้า ICU นะ
<laughs>
<laughs> นะครับพักฟื้น
เพราะว่าเวลาเราแยกเนี่ยมันจะกระทบไง
ครับ ฝั่งนี้ก็มีบอนบ้านๆก็มีนะฮะนี่คือร่อนทองใช่ไหมครับเนี่ย
อ่า ใช่ต้นทอง
ร่อนทองแล้วก็สตรอเบอรี่
มีสตรอเบอรี่มี
สตรอเบอรี่
โปเตอร์บับเบิ้ล
บับเบิ้ล Red เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเรื่อยๆนะครับ
ได้ได้
ครับผมถ่ายเรื่อยๆฝั่งนี้เป็น
มาเลย
อันนี้คือ
อันนี้เป็นมอนสเตอร่า
มอนสเตอร่า
แต่เป็นใบเขียวธรรมดา
อันนี้เป็นพันธุ์นอกและพันธุ์ไทยฮะ
เอออันนี้เหรออันนี้
ครับ
ไม่แน่ใจนะแต่ส่วนใหญ่มอนสเตอร่าจะเป็นไม้นอก
อืม ครับ อืมครับ
แต่ว่าน่าจะมีเหมือนกับว่า มาทำขยายพันธุ์ที่ในไทยอีกทีหนึ่ง
อืม ถ้าด่างนี่จะแพงกว่าใช่ไหมครับ
ใช่เลยแพงเลย <laughs> แพงเลย
<laughs> ครับ อันนี้คือมิ่งมงคลหรือเปล่า
มิ่งมหามงคล
มิ่งมหามงคล
อืม
มิ่งมหากับมิ่งมงคลเฉยๆนี่อันเดียวกันหรือเปล่า
มิ่งมงคลเนี่ยมันจะใบยาว
ใบยาว
แต่ถ้ามิเอ้ย มิ่งมงคลใบยาวถ้ามิ่งมหามันใบจะกลมนิดนึง
ใบจะกลม
ใช่
ก็รูปสีสันบนใบก็เหมือนกันเป็นคล้ายๆกันนะครับ
คล้ายๆใช่คล้ายๆกันเวลากัดสีมันก็จะออกสีแดงเลย
ครับ ก็มีพระนคร
พระนคร
อันนี้พระนครนี่ถือว่าเป็น บอนที่นิยมใช่ไหมหากันเยอะนะครับ
นิยมได้นิยมมากอืม
ก็ลองก็ถือว่า จะ เกรดก็จะสูงกว่านางไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
นิดหน่อยนะครับ
แพงกว่านางไหมหน่อย
ก็ถือว่าเป็นต้นตระกูลเดียวกันใช่ไหมสายพันธุ์เดียวกัน
ใช่ใช่ เออเป็นตับเดียวกันเป็นตับ
นะครับ ครับอันนี้ก็คือ
อันนี้เป็นนางไหมใช่
นางไหมครับนางไหม อันนี้
อันนี้เป็นไก่ราชาวดี
ไก่ราชานะครับก็เป็น
ไก่ราชาวดี
อีกตัวหนึ่งที่น่าจะมีไว้นะครับสำหรับ
ก็มีไก่ราชาไก่เดชาไก่
ครับ
อมรินทร์ที่คล้ายๆกัน
อ๋อ
อันนี้ไก่เหมือนกัน
นี่ก็ไก่
อันนี้เป็นไก่ตัวงาม
อ๋อไก่ตัวงามนะครับ อันนี้เป็นสตูลหรือเปล่าฮะ
อันนี้เป็นสตูลดำดำสตูล
ดำสตูลนะครับดำสตูลนี่มีกี่ชนิดครับ
ดำสตูลเหรอผมไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่
ครับ มันจะมี
มันจะมีสีชมพูใช่ชมพูด้วย
กระดูกชมพูด้วยใช่ไหม ครับ
อืม
อันนี้ก็รับมาจากสตูลว่ายังไง
อันนี้ของ คนที่บ้านเขามาฝากมา
อ๋อฝากขายครับ
เขาเหมือนกับว่าเขาเอาเนี่ยมาเพาะ
ก็ถือว่าราคาถูกมากนะครับ
อืมอืม
นะฮะ
ครับไม่ได้แพงมาก
นะครับถูกมากนะครับถ้าเราซื้อหัวมาบางทีก็แพงกว่านี้ใช่ไหมฮะใช่ไหม
อืมใช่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 
ก็มีเพื่อนซื้อมาก็ถือว่า200กว่าบาท
อืมใช่
ก็ถ้าซื้อต้นเห็นไหม150 ก็ถือว่าถูกมากนะครับใครอยากได้ครับ
อืม แต่ว่าถ้าเป็นก้านชมพูเนี่ยตัวชมพูมันจะแพงกว่านี้
ครับก็น่าสนใจมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่3จังหวัดนะครับหรือว่าใกล้ๆก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับอันนี้วัวแดง
เออ ครับ วัวแดง
วัวแดงต้นขนาดนี้เป็นต้นที่หายากมากนะครับไม่ใช่หาดูกันง่ายๆนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอนะ
อ่า อืม เราไม่ค่อยเจอเนี่ยมันขึ้นมาเองไง้ที่บ้าน
ต นขนาดนี้นะครับ
เออขึ้นมาเองที่บ้าน
นี่นะฮะ โอ้โหสวย มีการดูแลยังไงฮะใส่ปุ๋ยอะไรยังไงหรือเปล่าฮะในการ
ก็ดูแลมีการใส่ปุ๋ย
ใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ก็โดยในดินเนี่ยมันจะมีปุ๋ยอยู่แล้วปกติ
ครับ
ใช่ไหมที่ผสมดินปลูกทั่วไปมันจะมีปุ๋ยอยู่แล้วแล้วก็ใส่เพิ่มรองพื้นด้วยพวกปุ๋ยคอสโมโคเนี่ย
ครับ
ปุ๋ย
สีเหลืองๆนี่แหละครับ
เนี่ยสีเหลือง
อ๋อ
ตัวนี้ก็คือ มันเป็นปุ๋ยละลายช้าสูตร13 13 3
อ๋อ ครับ
ก็มันก็จะคอยทยอยละลายไปเรื่อย
อืม
ก็คือมันจะอยู่ได้นานประมาณ3 เดือนครั้ง
ครับกว่าจะละลาย3 เดือน
ก็ กว่าจะละลายหมด
ครับ
แล้วก็มันจะมีปุ๋ยประเภทหนึ่งที่มันใส่แล้วละลายเลยทันทีละลายทันทีก็มี
อืม ให้น้ำยังไงฮะ
น้ำก็ถ้าพวกบอนเนี่ยเรา
ครับ
ถ้ารดก็เช้าเย็นเลย
เช้าเย็นวันละ 2เวลาครับอืม
ใช่ ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าขี้เกียจ รดบ่อยๆก็อาจจะมีถาดแบบนี้มารอง
ครับ
ใส่น้ำเข้าไป
อ๋อใช้ อ๋อก็จะมีน้ำข้างใต้นะครับ
เออ เออเออก็ลองถาดไป
อืม
ก็คือไม่ต้องรดบ่อยๆ
ครับ
มันก็จะดูดซึมเข้าไปเลย
อืมก็มีอยู่2โซนนะครับ
เนี่ย ใช่ใช่
โซนนี้กับอีกโซนหนึ่งนะครับ
เนี่ยมีถาดก็แช่น้ำแบบนี้
นะครับอ๋อนี่ใส่ถาดไว้นะครับ
เออ
อันนี้คือบอน อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นสุรเสม
บอนไทยเหมือนกัน
บอนไทยบอนเก่า
บอนไทยกับบอนจีนอินโดเนี่ยต่างกันยังไงฮะ
ก็มันอยู่ที่การขยายพันธุ์
อ๋อครับ
นะครับก็บอนไทยส่วนใหญ่จะขยายพันธุ์ในการผ่าหัว หรือผสมเกสร
อืม ครับ
นะครับแต่บอนจีนส่วนใหญ่จะไปเพาะเนื้อเยื่อขยายจำนวนมากคือ
อ๋อไม่เป็นจำนวนมาก
เพาะเนื้อเยื่อในห้องแลบแบบเนี้ย
ครับ
พอเพาะเนื้อเยื่อแต่ว่า
ครับ
เหมือนว่า มันเวลาได้ลูกมามันเหมือนว่า
ครับ
ไม่ได้
อืม
ตามสายพันธุ์ที่แท้จริงอ่ะ
อ๋อคือจะกลายพันธุ์
กลายพันธุ์แล้วก็ต้นมันไม่แข็งแรงเท่าเราผ่าใช่
กลายพันธุ์ จะอ่อนแอนะครับเพราะเกิดจากการ อะไรนะ สังเคราะห์เกิดจากการเลี้ยงแบบชีวภาพใช่ไหมฮะ
ชีวภาพใช่
อ๋อครับมันต่างกับธรรมชาติก็เหมือนกับเด็กหลอดแก้วกับเด็กทั่วไปนะกับ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ ก็บอลจีนก็คือ
ภูมิคุ้มกันอะไรแบบนี้ก็จะต่างกันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ก็บอลจีนเวลาขยายเยอะมันทำให้ราคามันถูกลง
อ๋อ อืมครับ
ซึ่งบางคือโอเคมันอาจจะเยอะ
ครับ
ถูกลงแต่ว่าคุณภาพมันไม่เท่าบอลไทยที่ขยายแบบ
ครับ อืม
ผ่าหัวหรืออะไรนะผสมเกสร
อ๋อครับ
ตอนนี้ก็คือไอเขาเรียกว่าอะไร คือ DNA หรืออะไรเขาเรียก
อ๋อ DNA สายพันธุ์
มัน สายพันธุ์เนี่ยมันนิ่ง
ครับครับ ครับ
คือสีอะไรมันชัดเจนกว่า
อ๋อครับผม
เคยเห็นชายชนใช่ไหมชายชน
ครับอืม
ถ้าของไทยมันจะออกแดงหมดเลย ถ้าข
อืม
องที่มาจากจีนเนี่ยนี่มันจะ
ครับ
ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่สี
อืม เสือพานก็มี แบล็กเมจิกก็มีนะครับ ครับ วันนี้
นะ
ก็ มาดูฝั่งนี้อีกทีนะครับ
ไม่ใช่
ฝั่งนี้อีกทีนะฮะ
ขอไม่เอา
นี่
อ๋อ โอ้นี่อยู่ดี
ไก่ราชาวดี
ยอดนะ
นะ
ได้มันเนี่ย
ปีกินรี
Dah nak tanya itu, nak tanya minta beli pakai beg dah. Ada pakai apa lagi ya beg semua.
กันนี่ไปบอลกระดะ
Dah kalau tak pakai nak minta beli nak buat can biasa lah.
<laughs> หมดแล้ว
Tapi kalau nak pakai lagi.
อันนี้คือไก่เดชานะครับโอ้โห ลายสวยงามครับไก่เดชานะครับ
Pakai
นี่ ไก่เดชานะครับ
Buat lagi lah.
อันนี้คือนางพริ้วนะฮะ นางพริ้ว อันนี้สวยงามมากนะครับลายสวย New Wave
ฟ้า
พญาสุรเสน
อ๋อเดี๋ยวนี่ นี่ โอ้ย
นี่คือรวยล้นฟ้านะครับ
ใช่บนฟ้า
รวยล้นฟ้า ใบจะดูแข็งแรงมากนะครับใบจะหนากว่าบอนอื่น นะครับ นี่ใบจะแข็งแข็งแล้วก็หนากว่านะครับ พิงดราก้อน อันนี้คือ ไก่สุดสงวนหรือเปล่าน่าจะไก่สุดสงวนนะครับ 350 สุโขทัยนะครับ 1,300 รวยล้นฟ้า นี่
Ya.
รวยล้นฟ้า
ตอนนี้
ทรัพย์ทวีคูณ ทางใหม่ แบ วันนี้ขอบคุณแบนะครับ
Ya, ya, sama-sama.
นะครับ นะครับถ้ามีอะไรจะฝากถึง เพื่อนๆในช่องนี้ว่า อะไรยังไง
ก็ฝากร้านแล้วกัน
ฝากร้านครับ
นะครับฝากร้านก็คือแวะเวียนมาได้นะครับ
ครับ ครับผม
ก็ สามารถมาดูต้นจริงได้ที่หน้าร้าน
ครับ
ก็พิกัดก็อยู่ที่ ตำบลปะแสวอ
ครับ
อำเภอสายบุรีนะครับก็อยู่ใกล้กับ
ครับ
TNT
ครับ
นะครับก็คือขับมาก็คือเลยมัสยิด
ครับ
บ้านบัวนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาก็มีช่องทาง ไลฟ์สดก็สามารถสั่งซื้อทางช่องทางไลฟ์สดได้ครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
เยอะครับ
ครับมาเซ
ก็มา